โอ้ย นะครับ ผลงานวันนี้นะครับ ปลากาดำครับพี่
ครับจำกากาดำ
ปลากาเรือปลาเพี้ยครับนี่
บ้านผมเรียกปลาเพี้ยนะครับ
ปลาเพี้ยหรือปลากาครับสดๆเป็นๆนี่ เราจะมารังสรรค์เมนูไหนผลงานการจับปลาตัวนี้ไม้ปากไหนต้องรอติดตามครับลุงเด่นมือสั่น <laughs> นี่ สุดยอดครับ สดๆเลยก่าดำปลาเพี้ยครับรอติดตามนะครับไป
น้ำยังมันย่อยครับ
นะมันเหี่ยวแตกอะอู้มันใครวะ
เป็นปลาคู่
ปลาคู่ครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ผมมีภารกิจสำคัญครับตามคำเรียกร้องของ FC หลายๆท่านนะครับวันนี้เราจะมาตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ กับเบ็ดคุณภาพ จากค่าย จินดามณีครับ เป็นปลาธรรมชาติที่ว่าอยู่ตามแหล่งน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ผมก็นัดกับทีมงานที่นี่ไว้นะครับเพื่อที่จะมาหาหมายธรรมชาติเด็ดๆครับกับเบ็ดคุณภาพจินดามณีเบอร์5เบอร์6เบ็ดคุณภาพของไทยงัดได้ขนาดไหนต้องรอติดตามครับ ไป พร้อมลุยกันเลยครับ มาดูหมายกันเราครับ ที่นี่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติครับแม่น้ำบงซึ่งจะไหลลงแม่น้ำโขงครับปลาธรรมชาติที่นี่ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ เราตามทีมงานเราไปดูเลยครับ อาจจะไม่ได้มุดเข้าไปในป่านิดนึงรอติดตามนะครับ ครับมาแล้วครับเพื่อนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะกับทีมงานผมครับ นี่ หมายเราหมายธรรมชาติครับอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีกล้องหน่อย ชึบ
สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับไผ่เมียนายช่อง ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ
<laughs> ครับช่องตะเพียนทองนะครับแล้วก็นี่เจ้าของงานปลา
ครับสวัสดีครับช่องป้อมคนหลังคันครับเนี่ยครับป้อมคนหลังคันครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะ
ครับป้องคนลังคัน ครับ ครับผมวันนี้เขามาใหม่แบบทำไหนอ่ะพายอธิบายหน่อย
หมายเป็นหมายลำห้วยธรรมชาตินะครับผมหมายนี้จะเป็นแบบปลาไม่ได้เลี้ยงนะครับเป็นปลาธรรมชาติเป็นปลาดั้งเดิมนะครับยังคงสภาพของความเป็นธรรมชาติแบบ
ครับ
แบบเดิมแบบ original แบบยังไม่ได้มีการทำลายระบบนิเวศอะไรมากมายนะครับผมก็ยังมีเป็นปลาธรรมชาติปลาธรรมชาติก็จะมีหลากหลายนะครับส่วนมากก็จะเป็นดำกานวลจันทร์ตะเพียนนะครับผมที่ได้กันทุกทีนะครับผม
ครับ ครับ
ปลาในครับปลาในกำลัง
ปลาในเนาะ
ปลาในนะครับผมพวกนี้แหละครับแต่วันนี้เดี๋ยว
ไซโตครับ
ผมจะให้ลุงเด่นนั่งตรงนี้เลยนะครับนั่งเก้าอี้หลิวนี้ตกหลิวเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวให้ลุงเด่นงัดนะครับลองดู
เดี๋ยวเราเปลี่ยน วันนี้เราใช้จินดามณีเบอร์
วันนี้
อะไรนะเบอร์6เหรอ อ่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผม ช่องตะเพียนทอง ครัวบ้านทุ่งลุงเด่นเรามารวมกันนะครับเพื่อทำการทดลอง ไอตัวเบ็ดตัวนี้นะครับจินดามณีนะครับเป็นค่ายของคนไทยทำเองนะครับผมเป็นค่ายคนไทยนะครับแบรนด์คนไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า
ผลงานวันนี้จะเป็นยังไง
ความคมและความ การเยอะปลาจะง้างไหมนะครับผมลองมาดูกันนะครับผมว่าตัวเบ็ดตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมถ้าดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีนะครับ
จัดไป
แต่ว่าเรามาทดลองกันดูนะครับผมสำหรับนี้แต่ต้องรอ ปลากินก่อนนะครับผม
ครับ
โอเคครับ
มา
ดีครับ ก็เดี๋ยวจะทำการมัดเบ็ดนะครับผม ตอนนี้ ก็เป็นชิงหลิวนะครับเวท กลางๆนะครับ คันนี้เวทกลางนะครับผม ก็ระยะอยู่36นะครับวันนี้ที่ใช้เล่นนะครับ36เป็นระยะมาตรฐานนะครับระยะ36เนี่ย ก็น้ำก็ลึกประมาณ2เมตรนะครับประมาณ2เมตรเราใช้36ตกได้นะครับถ้าลึกกว่านี้เราก็เพิ่มระยะเป็น45นะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราดูระดับน้ำแล้วมันประมาณ2เมตรก็ใช้36ตกก็พอดีครับผม
เป็นน้ำไหลครับ
โอเค
ไม่ใช่ครับผมตอนนี้ผมที่เบ็ดที่ผมเลือกใช้คือเบอร์6นะครับตัวนี้นะครับจินดามณีเบอร์6นะครับ วันนี้ตกเป็นไม้ตายนะครับ ไม้ตาย หมายธรรมชาติน้ำไหลนี่ครับก็จะตกเป็นไม้ตายนี่แหละครับจะดีที่สุดนะครับ วิธีการมัดเบ็ดก็จับเงี้ยมาแบบนี้นะครับเป็นห่วงแบบนี้นะครับ ทาบเข้าไปนะครับ แต่ละคนอาจจะมัดไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ม้วนเข้าขึ้นมานะครับ ม้วนขึ้นมา ทำไมสั่นนี่สักโบกดีจ้ะ
<laughs>
เป็นมอด
ทีมงานเมียนไหนไหนไง
นายครับ
แล้วก็จับเงี้ยตัวนี้นะครับสอดเข้าไป รูนี้นะครับเสียบเข้ามา
สอดเข้าไปตรง
เราก็ต้องจับรูดต้องใช้ฟันกัดหน่อย มันเป็นสัญชาตญาณนะครับ
ไป พร้อมเลยทันทีเนาะ
โอเคครับผมนี่ครับก็จะได้แบบนี้แล้วก็ตัดตัวนี้ออก
ครับ โอเค
ก็จะได้แบบนี้นะครับ ธรรมดาเบ็ดตัวนี้ก็จะมัดแบบอื่นได้อีกนะครับเพราะเป็นตูดห่วงนะครับแต่ผมถนัดมัดแบบนี้มากกว่านะครับ
โอเค
นี่เป็นของโฆษณาโรงเรียนนะ นี่นะ
ครับผมก็ถึงเวลานั่งลุ้นกันครับบรรยากาศถือว่าโอเคนะวันนี้นะครับ ถึงเวลานั่งรอลุ้นกัน บรรยากาศดีนะวันนี้
กันกดอัดมันขีดบัตรติดนี่กะ <laughs> เพราะว่าอัดแล้วนะนี่นะ
เออทายว่าตะกี้โอเคเกือบไปครับ
หายครับ เกือบไป
กำลังลุ้นกันเนอะสุด เตือแรกเดี๋ยวเราก่อนแป๊บนึง
ครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่
เอาใหม่ครับ เอ๊ะ ลุ้นกันสุดยอด
ปลาตะเพียน
โอ้โหตัวแรกก็ได้แล้วตัวแรกมาดูนั่นนี่ <laughs> วันนี้ทีมงานเมียนายไพมันกำลังเปลี่ยนเบ็ดเอาเบ็ดกินที่วะ
4 4 5ระยะ45ครับเพิ่มระยะ45ได้มาแต้มแรกครับมันหมาน
แต้มแรก เมื่อกี้เจอไปสองปื๊ดแต่ว่า
ลูกเด่น
โธ่มาแล้วเว้ยตายยังวะ ตัวแรกครับตัวแรก
อันแหละ
โอ้มันต้องใจกระชังเนาะมันต้องใจนี่เนาะปลาที่ โอ้อาหารนี่ สุดยอดครับตีปลาตะเพียน ตัวแรกของเขาครับโอ้หมานลุงเด่น นี่เมื่อกี้เซียนไทยได้ไปตัวแล้วแต่ตัวน้อยของผมได้ตัวใหญ่ครับตะเพียน ช่องตะเพียนทองก็ได้ปลาตะเพียนแต่เนี่ยอันนี้คือปลาตะเพียนโอ้สุดยอด มา
เอาใส่กระสังใส่กระสัง
โอ้หมานฮะ
ใส่กระสังครับ
ตัวแรกนี่หมานเว้ย ปลานี่สุดยอดนะครับปิ้งนะ โอ้หมาน อีกะบรรยากาศครับ บรรยากาศสุดยอด เขาถ่ายเว้ย จะต้องรอดู
ตอนนี้เขาลงกัน3คันนะครับ3คันนะครับผมไม่รู้ว่าตัวคันไหนจะโดนทุกระยะนะครับมีทั้ง3 6 2 7แล้วก็4 5นะครับมาดูกันครับว่าปลาจะเข้ากินระยะไหนกันครับ
ว้าว
โอ
โอ้
้ เอาแล้วครับเอาแล้ว
เอาขึ้นเลยเนาะเอาขึ้นเลยเอานี่เนาะ
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ครับเก็บเบ็ดครับ
เก็บไปครับ
เอาขึ้นเลย มาแล้วครับมาแล้วครับเอา ไปเดี๋ยวยังไงดีวะ เอาทางไหน
เก็บเบ็ดเก็บเบ็ดเก็บเบ็ด หลังนี่หลังนี่
เดี๋ยวนี่ ปาด ปาดดูหวานวะหวานกัน
เป็นยังปล่อยก่อน
ไปแต่กล้องมาดูหน่อยเดี๋ยว มา นี่ครับ นี่ ปัดเถอะ อย่างนี้เหรอไอ้กาครับเนี่ยกา ครับนี่กา สุดยอด
ยังไม่ขึ้นนะครับยังกดอยู่นะครับ
เด่นกระชังตักอยู่หลังครับกระชังตักอยู่หลังครับกระชังตัก
ไหนกระชังไหน
อยู่หลังครับ
โอ้ยเบ็ดเลยเบ็ดปักป่ะ
กดอยู่นะครับผม
ไหน ครับกาครับกาครับมาตักบอลครับอาจารย์เดี๋ยว
เด่นตักเลยเด่นตักเลย
มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โหดู action ครับดู action มา โอ้ฝานี่หายากเนี่ยรสชาติเดี๋ยวจะเย็นเดี๋ยวขอบขึ้น
เห็นนะครับ
ใจเย็น เฮ้ย มา โอ้สมการรอคอยครับ กล้องเห็นไหมล่ะกล้องลองเอ็นลงได้นะกล้องเนอะโอ้โห
น็อกแล้วเหรอ
เนี่ย
น็อกแล้วเหรอ
เอามาเอาไว้ก็ล่ะ ชัวร์ๆนะเว้ยชัวร์ๆเน้นชัวร์ๆครับ
เอานะครับจะทำการน็อกแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นเบ็ดระยะ27นะครับ เอา
มาเลย นะ
เรียบร้อยครับผมกินระยะใกล้นะครับผมกินระยะ27นะครับ
ปาด เอาเราออกแล้วออก สุดยอด เอาไป ใครอย่ามึงโทรมาโทรมาตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมึงมาโทรมาตอนนี้
กลับกัน
เดี๋ยว
จะปดอัน โอ้กินแน่นมากครับเต็มปาก
ดำกาไอ้เพี้ยปลาเพี้ยเนาะ
ปลาเพี้ยครับบ้านเอาห้องปลาเพี้ยครับ
ปลาเพี้ย
ใส่ก็ประมาณโลกว่านะครับ
ปลานี่จิ้นเหลืองกันนะครับนี่จิ้นมันจะเหลืองๆแดงๆครับ
นี่นะครับผม สำหรับตะขอก็
เอาโชว์ตะขอนะครับ
เบอร์ 7 นะเบอร์
เบอร์6นะครับจินดามณีนะครับผมจินดามณีนะครับ
ว้าโถ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> สุดยอดโอ้กำลังนานๆจะได้เห็นตัวเป็นๆของปลาแม่น้ำบงนะครับเนี่ยมันลงไหลลงแม่น้ำโขงครับ โอ้สุดยอดเดี๋ยวเราขอเก็บภาพนิ่งไปตัวนี่ครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้
ไปมาขังก็เดี๋ยวปลาจะตายละบล้ำ
ไปไป ไปไป ไป โอ้ยมันตบกู แม่ง เกลือ ม่วนเงา โอ้ได้เมนูสำหรับทริปนี้แน่นอนครับ ปลาต้องหายากกันนะหายากครับปลาเนี่ยโอ้มือสั่น
<laughs>
ขนาดจะเป็นคนได้มือสั่นครับโอ้
คนตักมาได้มือสั่นนะครับ
คนตักมือสั่นเลยครับเนี่ย
<laughs> คนได้มือมันสั่นครับ
โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกับรุ่นกันต่อครับเข้าท่าเว้ย โอ้มือสั่น <laughs> มือสั่นเลยไหม มือสั่นเว้ย
ได้ป่าลืมห้อนนะครับลุงเด่น
มันก็
<laughs>
โอ้หมายธรรมชาตินี่มันก็นั่งกันเก็บเป็นชั่วโมงนะครับหมายธรรมชาติเนาะเราจะต้องใจร้อนไม่ได้
ไม่ได้กันง่ายๆครับป่าพวกนี้ครับ
โอ้เข้าท่าเว้ยรอรุ่นของโรงเรียนเนอะมา หายห้อนเลยครับแล้วก็สั่นมือสั่นเลยเนี่ย นานๆจะมาเจอแบบหมายธรรมชาติแบบนี้ครับ
เมียครับจ้องผม
ฮะ
ว่าจ้องผมเที่ยฟื้น เป็นสไตล์ตะเพียนทองอยู่แล้วครับถ้าปลากินทีที่ล่มนี่ต้องกระจายครับ
โอ้ โหมือสั่นเลยเว้ยขนาดไม่ได้เองนะเนี่ยต้องรอลุ้นครับ ต้องรอลุ้นเมื่อกี้มันกินไป2 รอบแล้วนะแต่ว่าไทยบัตตันตอนนี้มันปื๊ดแล้วมันบติดเนาะ2 รอบแล้วครับเนี่ย แต่ว่าเว้นช่วงเวลา หน่อย มาลุ้นกันต่อครับ ปัดชอบ ยังวะ
ได้กระเก็ดครับผม
อย่างนะครับนะ
โอ้ป่านยังเอาใคร
ได้กะเก็ตครับ
บอกหู้เหมือนกันเนอะลุงเด่นหมานเก็ต
นี่ครับ ถ้าจะไอ้กาก็ฮะ
มันใจครับน่าจะเป็นตะเพียนครับผม
กาก็ ตะเพียนนะครับนี่โอ้
บัต
แม่งจะมากินตีเราสักตัวเราไปโชว์สักหน่อยครับสุดยอดสุดยอด
ได้เก็ตมาโชว์อยู่ครับ
นี่
ได้เก็ตมาช่วย
ปลาอย่างนี้ครับลองดูตะเพียนเนาะ
น่าจะตะเพียนครับไส้ใหญ่อยู่ครับ
ตะเพียนนะตะเพียน ตะเพียนใหญ่ครับนี่โอ้หมายนี่สุดยอดครับ หมายลับ ก็เรียกหมายลับ โอ้เข้าท่าเว้ย มันได้รุ่นกันแบบนี้ของกันมันจะเข้าท่าครับ หมายลับจับบ้านเล็กเปล่า <laughs> ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ครับก็ครึ่งวันผ่านไปเนาะก็ถือว่าเทศ เป็นยังไง เซียนไพ
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็มา ตกปลาหมายธรรมชาติก็พาลุงเด่นมาเที่ยวมาอะไรครับ ประมาณครึ่งวันนะครับผมครึ่งวันก็ได้ปลาอยู่ 2-3 แต้มนะครับ ได้บ้างหลุดบ้างลุงเด่นก็ได้แต่เก็บมาบ้างนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ
<laughs>
เพราะหมายธรรมชาติเพราะปลาเราแบบไม่ได้เลี้ยงนะครับ เพราะว่าปลามันเป็นปลาธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาไปล่าปลากันนะครับผม
เออ
โอเคนะครับผมสำหรับหมายนี้ก็น้ำมันก็จะไหลเฉยๆนะครับ น้ำไหลเฉยๆนะครับ แล้วก็วิธีการตกที่ตกก็ตกเป็นไม้ตายนะครับผมเพราะว่า มันจะมีไม้ตายหลายแบบอยู่ครับ แต่ว่าวันนี้พวกผมก็ตกแบบไม้ตายตะกัวแบบเป็นอิสระหน่อยนะครับผมแล้วก็ เวลากินมันก็เปอร์เซ็นต์ที่แบบ จะถอนขึ้นมาค่อนข้างยากนะครับ ส่วนมากจะจมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุ่นนะครับ แบบนี้นะครับ จะตั้งทุ่นกันไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ไม้ตายนะครับ แล้วก็เวลากินก็จมมิดจมมิดแหละครับ ส่วนมากนะครับ ส่วนมากจะจมนะครับ จะมีแบบถอนก็มีนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ที่กินแบบถอนนะครับ
ไอโจมเมื่อกี้ไอกาเมื่อกี้เนาะปื้ดเลยเนาะ
ถ้าเป็นปลาใหญ่หรือปลาดำกาหรือปลาอะไรมันจะไหลลงแบบลื่นๆเลยครับ ลื่นๆลงเลยแบบปื๊ดแบบนี้ครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็ทดสอบก็แบบ น็อกเลยนะครับเมื่อกี้นะครับปลาดำกานะครับ ไม่ได้ทิ้ง safe เลยนะครับ เพราะว่าวัดใส่แล้วก็งัดให้น็อกเลยนะครับ ผมก็ มาทดลองตะขอนี่นะครับจินดามณีนะครับ เพราะว่าไม่ปล่อยนะครับ ไม่ปล่อยก็คือว่า งัดอย่างเดียวนะครับ งัด อย่างเดียวเพื่อทดสอบขอนะครับ ว่าแข็งแรงจริงไหมนะครับผมก็โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ก็สามารถน็อกปลาดำกาได้นะครับผม ก็ส่วนมากถ้าผมตกก็ส่วนมากก็จะปล่อย safe อยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้แบบ จะทดสอบขอก็เลยแบบไม่ปล่อยนะครับ งัดอย่างเดียวนะครับผมบางท่านที่แบบติดตามช่องตะเพียนทองอยู่ก็จะเห็นผมปล่อย safe บ่อยๆ ก็คือว่าบางทีมันผมก็จะงัดได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นอรรถรสในการเล่นปลานะครับ ตกปลานะครับ มันจะเป็นศาสตร์และศิลป์ ของการเล่นปลาอีกแบบหนึ่งนะครับผมยังไงก็ฝากนี่นะครับ ขอจินดามณีนะครับผมเบอร์5เบอร์6ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลองไปใช้กันดูนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับผมราคาก็อยู่ในแบรนด์ของคนไทยก็ราคาแบบไทยๆแล้วครับ ไม่ต้องไปพึ่งของต่างชาตินะครับผมก็ลองไปใช้กันดูนะครับผม ส่วนสำหรับปลาวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูปลากันครับ
แล้วเราก็จะไปทำเมนูกันครับ จัดเต็มๆเลยปลานี่เนื้อมันจะเหลืองๆเลยนะครับ
เดี๋ยว
มีเกลือมาจาก พิษณุโลกนะเกลือยังก็ มาจากบ้านโพ
นี่ครับ ปลาก็มีดำกานะครับ ตะเพียนนะครับ แล้วก็ปลาหมอตับกับที่ลุงเด่นเขาได้นะครับผมแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ ส่วนผมก็ได้ไอ้ดำกาอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมตัวใหญ่เลยไซส์ใหญ่นะครับ
เนี่ย
แล้วแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำเมนูอะไรกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็
สุดยอด
คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยว
แต่มันมีหมายหน้าเนาะหมายหน้ายิ่งเป็นหมายลับครับถ้าใครชอบสไตล์การไปหาปลาเนี่ยครับหมายหน้าเนี่ยเราจะมี ต้องลัดป่าข้าวโพดมันไป ลัดป่าข้าวโพด ข้ามสะพานไม้ไผ่ไปเนาะเดี๋ยว ทางพ่อเขาก็จะไปตัวนะครับแล้วก็ช่องของตะเพียนทองมีโอกาสคลิปหน้าต้องรอดูครับรุ่นกันยาวๆครับคลิปนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับป่าเนาะ หมายนี่หมายลับมากนะครับนี่ มาทุกครั้งต้องเจอ
ก็ อาหารที่ตก ไม่หมดก็อ่อยให้มันกินไปนะครับผมไม่ต้องเอาเก็บไปไว้บ้านนะครับ อย่าไปเสียดายมันนะครับ อ่อยให้มันกินแล้วก็เดี๋ยวเรามาตกวันใหม่นะครับผม
หมดซื้อใหม่ครับหมด
หมดซื้อใหม่ครับนะครับ หมายสวยมากเดี๋ยวคลิปต่อไปมาต้องมาเช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งวิธีการมาตกปลาพวกนี้ก็มันมีเวลากินมันนะถ้าหลังจากเที่ยงไปก็อาจจะกินน้อยหน่อยหนึ่งเนาะตอนเช้าๆจะให้ดีนะ8-9 โมงนะครับจัดหนักเลย
ส่วนมากก็มาเงียบๆครับ
ก็มาเงียบๆเลยเนาะครับ บางทีบางวันเข้ามาได้ 4-5 ตัวครับวันนี้เราก็ถือว่าดวงดีครับเป็นตัวหนึ่งนะครับเจอกันใหม่นะครับ นี่หมายเรานี่นะครับ